สวัสดีครับไม่วม้ามางนากมวี่หกินดีตตอนรับครับติดต่อส่วนไหนครับเพื่อความปลอดภัยโครงการตามมาตรฐานแสนสิริขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนเข้าพื้นที่ครับคุณท่านไม่มีข้อมูลในระบบขออนุญาตบันทึกข้อมูลครับรบกวนแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่สแตมป์ในระบบก่อนเอกนอกพื้นที่ และใช้ความเร็วไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอนุญาตแนะนําเส้นทางครับนิติคุณท่านขับรถตรงไปไม่เบิ้ครับเลี้ยวขวามีที่จอดรถท้ายสโมสรครับเชิญครับสวัสดีครับอนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนออกนอกพื้นที่ครับ มีข้อมูลสแต็มในระบบก่อนออกนอกพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยหวังว่าท่านจะประทับใจในระบบความปลอดภัยของแสนสิริขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ